สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษก็คือหวยเวียดนามพิเศษนะครับของวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นะครับ ฮานอยก็คือเวียดนามนะครับจะมีทุกๆวันแล้วก็ออกทุกๆวันเลยนะครับ มีทุกๆวันออกทุกๆวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเป่าตุงเฮงเฮงเฮงนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขเด่นให้ทุกท่านลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับแต่ถ้าท่านใดจะนำไปใช้ในการลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูนะครับ เมื่อวานนี้ออก6 7 2 2 6นะครับ โอ้2บน2ล่าง นี่ ครับ แล้วก็มารับชมเลยนะครับแบบยาวๆเลยนะจดเอาให้ทันแบบไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆจดไปนะครับจะให้เวลานานอยู่ประมาณนี้นะครับ ชมได้เลย ทันไหมทันไหมจดทันไหมจดไม่ทันก็พักวิดีโอไว้ดูอีกรอบก็ได้นะครับขอขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามไว้นะครับกดติดตามเอามือไปแตะคำว่าติดตามแล้วก็แตะคำว่านิ้วชี้ขึ้นนะครับถูกใจนะก็ขอขอบพระคุณนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ครับสวัสดีครับ